สำหรับวันนี้นะคะจะมาเฉลย แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมม.6 เล่ม1นะคะ ซึ่งเป็นบทพีทาโกรัสนะแคลคูลัสนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้คือข้อที่ 39 โจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีความยาวเส้นรอบรูป 6 เซนติเมตรจะต้องมีความยาวฐานเท่าใดจึงจะมีพื้นที่มากที่สุด ซึ่งเมื่อวาดรูปออกมานะคะ จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีด้านประกอบมุมย่อ2ด้านนะคะ มีความยาวเท่ากัน ซึ่งให้ฐานยาว A และด้านประกอบมุมย่อทั้ง2ด้านยาว B หน่วยค่ะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้มีความยาวเส้นรอบรูปเท่ากับ6เซนติเมตร จากโจทย์ เราจึงได้ว่า a บวก b บวก b เท่ากับ 6 ดังนั้น 2b เท่ากับ 6 ลบ a และ b เดียวเท่ากับ 6 ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 2 ต่อมานะคะ เราจะมาพิจารณาความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้ ให้รูปสามเหลี่ยมนี้มีความสูงเท่ากับ h หน่วย เราจะได้ว่า h เท่ากับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เมื่อเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่ถูกแบ่งครึ่งจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านประกอบมุมฉากยาว h และ a หน่วย และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว b หน่วย จะได้ว่า h ยกกำลังสองเท่ากับ b ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสอง ซึ่ง h เดียวนะคะจะเท่ากับ square root ของ b ยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสอง ซึ่งเนื่องจาก b เท่ากับ 6 ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 2 นะคะ h จึงเท่ากับ square root 6 ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 2 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ a ยกกำลังสอง ต่อมานะคะเราก็จะจัดรูป เท่ากับ square root เนื่องจากอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ จะได้เป็น 6 ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 2 บวก a คูณกับ 6 ลบ a ทั้งหมดหารด้วย 2 ลบ a ต่อมานะคะจะได้เป็น square root ของ 6 ลบ 2a ทั้งหมดหารด้วย 2 คูณด้วย 6 ส่วน 2 เท่ากับ square root 3 ลบ a คูณด้วย 6 หาร 2 เท่ากับ 3 เท่ากับ square root 339 ลบ 3 คูณ a ได้ 3a ดังนั้นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ จะเท่ากับ square root 9ลบ 3a ค่ะ ต่อมานะคะเราจะพิจารณาพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยม จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ซึ่งในที่นี้นะคะฐานเท่ากับ a และสูงเท่ากับก้อนนี้ ก็คือ square root 9ลบ 3a ขออนุญาตเขียนเป็นวงเล็บนะคะ คูณ a คูณ square root 9ลบ 3a เนื่องจากโจทย์ข้อนี้นะคะ ถามว่าความยาวฐานเท่าใดจึงจะมีพื้นที่มากที่สุด แสดงว่าเราจะต้องหาค่า a ที่มากที่สุดที่ทำให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ มีค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ เราจึงจะใช้ความรู้เกี่ยวกับแคลคูลัสในการหาพื้นที่ที่มากที่สุดและก็หา a นะคะ ซึ่งจะใช้การดิฟค่ะเพื่อหาค่าวิกฤตที่ทำให้พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่มากที่สุดค่ะ ให้ FA เท่ากับ a ส่วน2คูณด้วย9ลบ 3a ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2พิจารณา FA prime จะได้เท่ากับ a ส่วน2คูณเศษ1ส่วน2คูณด้วย9ลบ 3a ยกกำลังลบเศษ1ส่วน2คูณด้วย3อันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นการดิฟผลคูณ จะได้เป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า ต่อมานะคะจะบวกด้วย หลังก็คือ9ลบ 3a ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2ดิฟหน้านะคะ ดิฟ a ส่วน2จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน2จะได้ ในการหาจุดวิกฤตนะคะ จะให้ f prime a ก็คือก้อนนี้เนี่ยเท่ากับ0ตรงนี้พิจารณา ต่อมานะคะก็จะจัดรูปจะได้เป็น9ลบ 3a คูณยกกำลังเศษ1ส่วน2คูณด้วยเศษ1ส่วน2เท่ากับ 3a ส่วน4คูณด้วย9ลบ 3a ทั้งหมดยกกำลังเศษลบเศษ1ส่วน2ฝั่งนี้นะคะจะได้เป็น2คูณด้วย9ลบ 3a เท่ากับ 3a ดังนั้น18ลบ 6a เท่ากับ 3a 18 เท่ากับ 6a บวก 3a ได้เป็น 9a ดังนั้น a นะคะจะเท่ากับ 2 คำตอบของข้อนี้นะคะจึงได้ว่าความยาวฐานจะเท่ากับ 2 จึงจะทำให้รูปสามเหลี่ยมนี้มีพื้นที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ